มาขอโทษครับ
มาขอโทษแล้ววิธีอย่างนี้สำนึกเหรอคำพูดแบบนี้คือสำนึกเหรอ
ครับ สำนึกจริงครับ
สำนึก คือจะบอกว่าป้องกันตัว จากตาเหรอ
ครับ
มาขอโทษโดยการป้องกันตัวเหรอ
ครับ
ฮะ มีสิทธิ์ต่อยตาเหรอ
ไม่มีครับ
เมื่อเช้าจะไปแจ้งความเหรอ หืม
ไม่ได้หรอกครับ
เออเมื่อเช้าจะไปแจ้งความเหรอ
ผมไม่สู้เฉยครับ
จะสู้
คนปล่อยคลิป
ฮะ
คนปล่อยคลิปนะครับ
จะปล่อยสู้คนปล่อยคลิป
ครับ
แล้วเราสิ่งที่เราทำมันถูกต้องไหม
ไม่ถูกต้องแต่คลิปมันไม่เต็มไงครับ
คลิปไม่เต็ม
ครับ
แล้วเรามีสิทธิ์ต่อยตาเหรอ
วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันจอมพลัง เดินทางลงพื้นที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ หลังได้รับคลิปเหตุการณ์หลานชายทำร้ายตาวัย แปดสิบ ปีอย่างน่าสลดใจ ยืนยันรับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้ พร้อมสั่งสอนหลานถึงหน้าบ้าน เหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อนางสาวเอ นามสมมุติอายุ สิบหก ปี หลานสาวของผู้บาดเจ็บ โพสต์คลิปวงจรปิดลงในโซเชียล เป็นภาพชายฉกรรจ์ซึ่งภายหลังทราบชื่อว่า นายธวัชชัยหรือตะบุญแก้วอายุ สามสิบสี่ ปี ทำร้ายร่างกายนายชัยสุโพธอายุ แปดสิบ ปี ตาของตนเอง ขณะเกิดเหตุอยู่ภายในบ้านเลขที่ สามสิบหก บ้านหนองแสงหมู่ห้าตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ในคลิปปรากฏภาพการผลักจนคุณตาล้มลงอย่างแรง พร้อมระบุข้อความว่านายธวัชชัยมักเมายา เมาเหล้า และมีพฤติกรรมทำร้ายคนในบ้านเป็นประจำ แม้เคยแจ้งความหลายครั้ง แต่เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีเพียงแค่กักขังชั่วคราว แล้วปล่อยตัวกลับมา กระทั่งเกิดเหตุซ้ำอีก จึงร้องขอให้กันจอมพลังเข้าช่วยเหลือ เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ได้รับกระแสวิจารณ์อย่างหนักจากชาวโซเชียล มีเสียงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ และให้ความช่วยเหลือผู้เฒ่าทันที ต่อมากันจอมพลังได้ประสานกับนางสาวเอ ก่อนตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุ โดยมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งมารอต้อนรับ เมื่อพบกับนายชายผู้เสียหาย ให้ข้อมูลว่าเหตุเกิดขึ้น เพราะตนเตือนหลานว่าไม่ควรเอาอาหารมารวมกัน แต่กลับถูกด่าทอ ก่อนจะมีปากเสียงและถูกทำร้ายดังกล่าว นายชายเผยว่าตนเลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่เด็ก ไม่คาดคิดว่าจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ พร้อมยอมรับว่ายังทำใจไม่ได้ และไม่พร้อมรับคำขอโทษจากหลานในตอนนี้ ด้านนายธวัชชัยยอมรับสารภาพกับตำรวจสภ.แคนดงว่าเป็นผู้ลงมือจริง และได้เดินทางมาขอโทษตาที่บ้านหลังจากทราบว่ากันจอมพลังมาถึงพื้นที่ แต่ตายังคงปฏิเสธที่จะให้อภัย กันจอมพลังได้พูดคุยกับนายธวัชชัยพร้อมว่ากล่าวตักเตือนอย่างหนัก โดยหลานชายให้คำมั่นว่าจะไม่กระทำผิดซ้ำอีก พร้อมยืนยันต่อหน้าชาวบ้านว่า พร้อมรับผลทางกฎหมายหากเกิดเหตุซ้ำ อย่างไรก็ตาม กันจอมพลังยังเผยอีกว่า หลังคลิปเผยแพร่ออกไป นายธวัชชัยกลับไปแจ้งความเอาผิดผู้เผยแพร่คลิป โดยอ้างว่าคลิปถูกตัดต่อ ซึ่งสร้างความไม่พอใจในสังคมยิ่งขึ้นไปอีก กันกล่าวทิ้งท้ายว่า หากนายธวัชชัยยังกลับไปทำร้ายตาอีกครั้ง ตนก็พร้อมกลับมาดูแลเรื่องนี้ด้วยตนเอง พร้อมทั้งประสานตำรวจและผู้นำชุมชนให้จับตาอย่างใกล้ชิด ด้านพันตำรวจโทประยูร ฤทตา สารวัตรสอบสวน สภ.แคนดง เจ้าของคดีได้แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย แก่นายธวัชชัยไว้ในเบื้องต้นแล้ว พร้อมเร่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรื่องกับข้าวครับ
เรื่องกับข้าว
เออ
คือยังไง
อันคือเนื้อหมูกับเนื้อไก่มันจิเทใส่กันผมก็ให้เท
อย่าเทหมูกับไก่รวมกัน
ครับ
อ่า
ไอ้เทอย่าเทมันมึงกูก็ท่านไอ้เทกูก็ท่านไอ้เทมันมา
คลอดอยู่ในทุ่งนา
เออผม
แล้วตามาเลี้ยง
ผมเป็นแม่สมอบตัดสายดือ
เอาเหรอ มีสิทธิ์ต่อยตาเหรอ
ไม่มีครับ
ตาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆป่ะ ใช่ไหมเลี้ยงมาแต่เด็กใช่ไหม
ครับ
สำนึกบุญคุณเขาบ้างดิ เปล่า
ไม่แล้วครับ
เดี๋ยวจะมีลูกน้องนะของพี่แบงค์เขาดูอยู่ที่นี่อีกสิบกว่าคน
ครับ
นะแล้วเองมาซ่ามาทำตาถือว่าทำพี่นะ
ครับ
รู้จักพี่ฮะเคยเห็นนะ
รู้จักครับ ติดตาม
ติดตามใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้าติดตามพี่อย่าทำตัวแบบนี้นะ
ครับ
อยากบอกอะไรตา อยากบอกอะไรตา อยากบอกอะไรตา
ขอโทษ
ให้สัญให้สัญญาเขาว่าไง
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
จะไม่ทำอีกแล้ว